Jeff Hardy ชายที่เคยอยู่จุดสูงสุดและยังเคยอยู่จุดต่ำสุดเช่นกัน อย่างเช่นเหตุการณ์เมาแล้วยังจะมาปล้ำในปี สองพันสิบเอ็ด และในวิดีโอนี้เราจะนำ ห้า เหตุการณ์ที่ Jeff Hardy เคยอยู่จุดต่ำสุดในวงการมวยปล้ำว่าทั้ง ห้า เหตุการณ์นี้จะมีเหตุการณ์ไหนกันบ้าง กับจานดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน ห้า ความสุดน่าอนาจใจของ Jeff Hardy อันดับ ห้า เมาสิ้นสภาพ เหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์วุ่นวายเลยทีเดียว มีตำรวจยืนกันเต็มไปหมด เอ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตามไปดูกันเลย ว่าแล้วก็มากันที่ร้านจอดรถ อ้าวเจอพี่บลอนพอดี เราไปถามพี่บลอนกันหน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไง เห็นอะไรบ้างวุ่นวายไปหมด อ้าวลองว่ามาสิพี่บลอน
ผมเนี่ยเพิ่งขับรถมาถึงที่นี่ พอมาถึงก็ตกใจเลย นี่ยังตกใจอยู่เลยเนี่ย เห็นไอ้อาริอาสมันนอนเดี้ยงอยู่ ไอ้เราก็อยากไปช่วยนะ แต่ก็กลัวคุมแรงไม่ไหว เดี๋ยวมันจะเจ็บหนักกว่าเดิม ผมมาหวังว่าจะมีคนมาช่วยหามัน หามันไปโรงพยาบาลเร็วๆนะ
เอาลองดูนี่ครับ อาร์ ไอ เอส นอนเจ็บอยู่ ดูทรงแล้วเจ็บหนักด้วยเนี่ย ต้องช่วยกันหามส่งโรงพยาบาล เอ้า ตัดมาทางนี้นั่นมัน Jeff Hardy นี่วะ ผมเผ้าพี่แกนี่ยุ่งมาเลย มีเจ้าหน้าที่คุมตัวเจฟเอาไว้ ใส่กุญแจมืออีกต่างหาก คุณเจฟครับ คุณไปโดนตัวไหนมาอีกเนี่ย เจ้าหน้าที่กับทีมงานก็เริ่มสงสัยว่าพี่เจฟเนี่ยเมาแล้วยังขับรถไปชนเขาอีก ซึ่งชนเจ้า อาร์ ไอ เอส หรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่แกยิ่งดูมาเมาอยู่เนี่ย สภาพนี้ไม่น่าไหวเจฟโดนลากไปทำคดี ระหว่างเดินนั้นพี่เจฟก็มองไปเห็นรถที่ชน อาร์ ไอ เอส พี่แกถึงกับอ้าปากค้างเลย รถกูเป็นอะไรไหมเนี่ย ส่วนเจ้า อาร์ ไอ เอส อันดับสี่ แพ้ในรายการ Main Event ต้องบอกว่ารายการ Main Event นี่คือรายการเล็กคั่นเวลาของโชว์หลักเท่านั้นนะครับ Jeff Hardy นี่ชื่อนี้การันตีนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลกนะเฮ้ย ถูกมาปล้ำในรายการเล็กๆแบบนี้ มันน่าอนาจใจสุดๆไปเลย เจฟเจอกับมุสตาฟาอาลี ระดับเจฟนี่ได้ความเก๋าทั้งประสบการณ์ เจออาลีแบบนี้เหมือนจะชนะสบายๆ แต่ใช่ซะที่ไหนล่ะ เจฟก็โดนหนักเหมือนกัน และก็โดนเยอะซะด้วย มุสตาฟาอาลีคืนเชือกจะใส่ ดี ดี ที ลงมาแต่เจฟแก้ได้ขอจับฟาดลงมา แล้วก็จับกดให้กรรมการนับ แต่กรรมการนับได้แค่สอง เอาไม่รอช้าเจฟเตรียมจะใส่ท่า Twist of Fate แต่อาลีดิ้นหลุดแล้วก็ใส่ท่า superkick สวนคืนไป แล้วก็รีบจับกดเจฟแต่ยังไม่ชนะ คราวนี้ถึงคราวอาลีตั้งหลักบ้าง วิ่งเข้ามาทีนี้เข้าทางเจฟพอดีจังหวะดีจริงๆ งั้นขอใส่ Twist of Fate เข้าไปเรียบร้อยและตามด้วย combo คืนเชือกเตรียมใส่ท่า Swanton อ้าววืด อาลีหายกลิ้งไปไหนเนี่ย รู้ตัวอีกทีจับเจฟเอาไปฟาดกับเสาด้านล่าง เสียหลักไปเลยพี่เจฟมึนแล้วอาลีก็ปิดฉากด้วยการจับล็อกคอ ตอนแรกก็แค่มึนๆ นานเข้าก็โดนล็อกนานๆแบบนี้ก็แย่แน่นอน และผลที่ออกมา Jeff Hardy ดีกรีอดีตแชมป์โลก อดีตขวัญใจอันดับต้นๆของสมาคม ถูกส่งมาปล้ำที่รายการนี้ก็เศร้าพอแล้ว และนี่ยังมาแพ้อีก ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้อ อนาถใจ เฮ้อ อันดับสาม ใจอะได้ แต่ร่างอะมันเละ กลับไปในตอนที่ Jeff Hardy ยังเอาห้าวอยู่ ในตอนนั้นพี่แกได้มีโอกาสได้ท้าชิงแชมป์โลกแบบไต่บันไดซะด้วย กับนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่อย่างอันเดอร์เทเกอร์ในเวอร์ชั่นสิงห์มอเตอร์ไซค์และดูหน้าป๋าก็รู้แล้วคงไม่ปราณีเด็กๆรุ่นใหม่แน่นอน เจฟตอนนั้นก็กวนประสาทจริงๆ เปิดมาไปยุ่งกับมอไซค์เขาอีก เฮ้ยไอ้หนู มึงซนเกินไปแล้วไม่ได้ รถนี่หวงยิ่งกว่าเมียกูอีก ป๋าเทเกอร์หันกลับมา โดนเจฟเอาบันไดอาสหงายเงือบไปเลย เริ่มมาเหมือนจะดีนะ แต่ประสบการณ์ชื่อชั้นมันผิดกันเยอะ เจฟก็พยายามใช้ความคล่องแคล่วกระโดดเล่นงานจนมีโอกาสไปปีนบันไดกำลังจะได้แชมป์อยู่แล้วอีกนิดเดียว ถ้าได้แชมป์โลกนี่ป๋าเสียหน้าอายทั้งหัวซอยไปยังท้ายซอยเลยทีเดียว แพ้เด็กแบบนี้เนี่ย ว่าแล้วป๋าเทเกอร์ก็ใจแข็งฮึดสู้ไม่ยอม ลุกขึ้นมาเอาเก้าอี้มาฟาดแบบรัวๆ เจฟโดนกระหน่ำแบบนี้ถึงกับตายคาบันได ว่าแล้วป๋าเทเกอร์ก็ปีนบันไดอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จับเจฟใส่ chokeslam ร่วงไป ทีนี้ก็ไปคว้าเข็มขัดแชมป์ลงมา เป็นอันว่าป๋าเทเกอร์ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จ เกือบไปเหมือนกันนะเนี่ย เกือบแพ้เด็กไปแล้ว และระหว่างที่ป๋ากำลังจะกลับ แต่ว่ามันแค้นในใจ ไอเด็กนี่มันห้าวเกิน ป๋าแกขอกลับมา มาใส่ Last Ride ไปอีกหนึ่งรอบ เจฟหมดสภาพตายรอบสอง ว่าแล้วเทเกอร์ก็กลับหลังฉากแบบสบายใจ แต่มันยังไม่จบ เออ เฮ้ยเทเกอร์ แบบนี้ทั้งวันก็ยังไหววะ อ้าว แบบนี้ยังไม่จบใช่ไหมป๋าจัดให้ จะขึ้นไปอัดรอบที่สาม มาถึงเวที อ้าวป๋าแกกลับใจเฉย เฮ้ย มึงนี่ห้าวในใจ กูว่ามึงไปดูโฟคิงมามากเกินไปแน่ๆ เก๋าจริงๆ รอบนี้ กูละเปลี่ยนใจละ ชูมือให้มึงแล้วกัน ช็อตนี้มันหล่อจริงๆพี่เจฟเรา แต่ว่าใจอ่ะได้ แต่ร่างอ่ะไม่ไหวแล้ว พอป๋าเทเกอร์พูดเสร็จไม่กี่วิ พี่เจฟนี่ถึงกับวิญญาณออกจากร่างทันที เอื้อ อันดับสอง ได้แชมป์โลกแค่นาทีเดียว ศึก Extreme Rules ปี สองพันเก้า Jeff Hardy ได้ชิงแชมป์โลกกับเอชกับแมตช์ถนัดของพี่แกนั่นก็คือแมตช์การปล้ำไต่บันได เจฟได้ปีนบันไดก่อน เอชปีนตามมา ปีนขึ้นไปพร้อมกันแบบนี้งั้นแลกมาต่อยกันอย่างเมามัน เอชต่อยจนเจฟร่วงตกลงมา เอชได้เปรียบแล้วทีนี้ แต่เจฟก็ไม่ยอม จึงมาดึงขาเอชแล้วก็ดึงลงมาจนตัวเอชไปติดกับร่องบันไดเอาเฮ้ย งานเข้าเลยพี่เอชตัวติดแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้วสวยแล้วจริงๆ ดิ้นดิ้นดิ้นก็ไม่หลุด ทางเจฟสบายเลย รู้งี้ดึงแบบนี้ไปตั้งนานแล้วเนี่ย ว่าแล้วเจฟก็ปีนไปหยิบเข็มขัด และสรุปเจฟกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ ดีใจใหญ่เลยพี่เจฟ แต่เรื่องมันยังไม่จบ พอกำลังจะฉลองอยู่ เจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ก็ดันออกมา ซีเอ็มพังนั่นเอง มาถึงพี่พังขอใช้สิทธิ์กระเป๋า ขอท้าชิงแชมป์ต่อเลย เอาทั้งๆที่พี่เจฟเนี่ยเพิ่งปล้ำเสร็จมาเมื่อกี้ สภาพพี่แกนี่อ่อนแรงเต็มที่แล้ว จะกลับไปนอนพักขอฉลองที่บ้านซะหน่อย ไอ้พังนี่ยังทะลึ่งมาท้าชิงอีก อ่ะแต่ท้ามาอย่างนี้ก็ต้องปล้ำไปตามกติกา ดูสภาพพี่เจฟนี่ยืนจะแทบไม่ไหวอยู่แล้ว พอเสียงระฆังดังปุ๊บ พี่พังรีบใส่ จี ที เอส แต่ยังยังพี่เจฟทนได้มันยังไม่ง่าย เจฟขอสู้ตายถวายชีวิตเพื่อแชมป์เส้นนี้เส้นเดียวทำเอาพี่พังถึงกับตกใจ แต่พลังเฮือกสุดท้ายของพี่เจฟก็หมดลงแล้วจริงๆ ตอนนี้พี่แกยืนจะไม่ไหว และก็โดนพี่พังเตะก้านคอเข้าไปอีก และก็ต่อด้วย จี ที เอส คราวนี้ไม่ไหวจริงๆ Jeff Hardy ถึงกับห้ามไม่ออก เละ และก็แพ้ไปจนได้ อุตส่าห์ได้แชมป์จากเอชมา ถือแชมป์ได้ไม่กี่นาที นาทีเดียวเองมั้งเนี่ย ก็เสียแชมป์ไปซะแล้ว อันดับหนึ่ง พี่ชายตัวแสบ กลับไปในศึก Royal Rumble ปี สองพันเก้า เจฟต้องมาป้องกันแชมป์โลกกับเอชในแมตช์กติกาแบบไม่มีแพ้ฟาวล์ซึ่งตอนนั้นเจฟกำลังจะชนะอยู่แล้ว ใส่ Swanton Bomb ไปจับกดแล้ว แต่ป้าวิกกี้ดันมาดึงกรรมการเอาไว้ กรรมการเลยนับไม่ถึงสามวุ่นวายจริงๆ เอายังไงดี แมตช์นี้ก็ไม่มีกติกาซะด้วย แบบนี้มันลุมกันเห็นๆแต่ว่ามีคนมาช่วยเจฟแล้ว ไม่ใช่ใคร พี่ชายพี่แกเองนี่แหละ คนรู้จักคนคุ้นเคยสบายใจแล้วพี่เจฟ แมทมาพร้อมกับเก้าอี้ มาถึงก็ลากป้าวิกกี้ออกมา อย่ามายุ่งกับน้องฉันมนุษย์ป้า แล้วแม็กก็ส่งเก้าอี้ไปให้เจฟไปเล่นงาน ลุยเลยน้องตีมันตีมัน เอสกำลังจะโดนฟาดแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พี่ขอร่วมวงด้วย เดี๋ยวพี่ขอเอาเก้าอี้มาอีกตัวนะ แล้วเราจะได้ตีมันพร้อมๆกันเลยไง ว่าแล้วพี่แม็กก็ไปหยิบเก้าอี้มาอีกตัว เอ้า เตรียมตัวนะไอ้น้อง นับหนึ่งสองสามแล้วก็โจ๊ะไป แต่ไม่ได้ตีพี่เอสฮึกูไม่ได้ตีมันหรอก กูตีมึงนี่แหละ แมทหันเก้าอี้ไปตีฟาดใส่เจฟเต็มๆ เจฟยังไม่ทันได้งงเลยก็หลับไปซะแล้ว เอสชิงจังหวะนี้ขอจับกดแล้วก็ชนะไปเลย โธ่ยแมทนึกว่าจะมาช่วยแต่ที่ไหนได้อิจฉาน้อง น้องเป็นถึงแชมป์โลกไง ตัวเองไม่เคยได้แบบน้องไง โธ่พี่ชายที่แสนดี และนอกจากทั้งห้าเหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์ไหนอีกบ้างที่เรายังไม่ได้กล่าวก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และก่อนจากการต้องย้ำนะครับว่าทั้งเหตุการณ์นี้คือในวงการมวยปล้ำเท่านั้นนะครับชีวิตจริงของ Jeff Hardy เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นอย่างไรฉะนั้นเราขอละไว้ณที่นี้นะครับชีวิตจริงก็ส่วนชีวิตจริงของเขาไป และมาดูกันว่า Jeff Hardy จะกลับมาปล้ำอีกครั้งหรือไม่เพราะมีข่าวแว่วๆว่าจะมีการรวมทีมกับพี่ชายอีกครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสามารถสนับสนุนสถานีมวยปล้ำของเราได้โดยการเป็นสมาชิกในช่องของเราปุ่มสมัครอยู่ในใต้คลิปนี้นะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเพื่อติดไม่พลาดจากอันดับตอนใหม่ๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ